โอ๊ไปยศซีโมันนี้ะไปเดินโมเมดีไครับนกานันหนเลยพี่วันนี้ระพจดนพริโรธพี่วิาคุณลองดีวันนี้ ายูอหน่อยยู่บ้านม่ไม่ขอถ่ายาไปพี่แก่พี่แก่